ต่อไปจะเป็นขั้นตอนในการเสนอชื่อนะครับว่า จะเสนอชื่อบุคคลท่านใดที่สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ขอเชิญท่านสมาชิกได้เสนอชื่อ ผู้สมควรได้รับการแต่งตั้ง เป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งจะต้องมีสมาชิกรับรองดังกล่าวนี้ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญนะครับว่าจะต้องมีผู้รับรองไม่น้อยกว่า1 ใน 10ของจำนวนสมาชิกที่มีอยู่ทั้งหมดของสภาผู้แทนราษฎร คือจะต้องมีผู้รับรองนะครับไม่น้อยกว่า50ท่านนะครับ ดังนั้นการรับรองเนี่ยผมจะให้ใช้เสียบบัตรแสดงตน ในจำนวนไม่น้อยกว่า50ท่านนะครับแต่ละชื่อนะครับ ขอเชิญท่านสมาชิกได้เสนอชื่อเลยครับว่าจะเสนอชื่อบุคคลไหนครับเชิญครับ
ครับ เรียนท่านประธานที่เคารพครับ กระผมนายชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยจังหวัดบุรีรัมย์ ขอเสนอชื่อท่านอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่32ขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองกรุณาเสียบบัตร แสดงตนนะครับไม่น้อยกว่า50ท่านนะครับเพื่อเป็นการบันทึกนะครับและสามารถตรวจสอบได้ภายหลังนะครับ การรับรองขอให้ใช้สิทธิการแสดงตนนะครับ รับรอง1 ใน 10นะฮะ ของสมาชิกของสภาผู้แทนราษฎรคือไม่น้อยกว่า50ท่านนะครับ ขอเชิญใช้สิทธิแสดงตน ในฐานะผู้รับรองนะครับ ใช้สิทธิ์แสดงตนรับรองครบถ้วนแล้วนะครับ ผมขอปิดการรับรองนะครับเจ้าหน้าที่แสดงผลการรับรองครับ
ท่านประธานครับ369แสดงตนครับ
ครับผมได้ปิดไปแล้วนะครับ
ท่านประธานครับ
จำนวนผู้
ท่านประธานครับ181ขอรับรองครับ
ก็บันทึกไว้นะครับ ก็บันทึกไว้
460ขอรับรองครับ
ครับบันทึกไว้ครับ
3342ขอรับรองครับ
ครับ ผู้รับรอง ผลของการผู้รับรอง จำนวนทั้งหมดนะครับที่ได้แสดงตนเพื่อรับรองบุคคลที่สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญก็คือ137ท่านแล้วก็บวก เพิ่มที่ไม่ได้บวกครับเนื่องจากว่าท่านผมได้ปิดการรับรองไปแล้วก็ครบถ้วนนะครับเกิน50ท่านนะครับก็ถือว่า ท่านอนุทินชาญวีรกูลได้ถูกเสนอชื่อให้เป็นผู้ที่สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีท่านแรกนะครับ มีการเสนอท่านอื่นหรือเปล่าครับ เชิญท่านสรวงศ์เทียนทองครับเชิญนะ
ท่านประธานที่เคารพครับสรวงศ์เทียนทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระแก้วเขต3พรรคเพื่อไทยครับ ขออนุญาตเสนอต่อที่ประชุมครับ ผู้เหมาะสมดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ขออนุญาตเสนอชื่อศาสตราจารย์พิเศษชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรีครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองไม่น้อยกว่า50ท่านกรุณาเสียบบัตรกดปุ่มแสดงตนนะครับ เชิญครับเพื่อจะให้ถูกต้องและก็มี หลักฐานสามารถตรวจสอบได้ภายหลังนะครับว่าจำนวนผู้ รับรองนั้นครบถ้วนและเป็นใครที่รับรองบ้างครับเชิญนะครับ รับรองครบถ้วนแล้วนะครับ มีท่านใดยังไม่ลงชื่อ รับรองไหมฮะ ครับผมขอปิด การรับรองนะครับเจ้าหน้าที่แสดงผลครับ มีจำนวนผู้รับรอง ผู้เสนอท่านชัยเกษมนิติสิรินั้นเนี่ย121ท่านนะครับ ครบถูกต้องนะครับเกิน50คน นะครับเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนะครับ
ท่าน
มีท่านอื่นไหมครับมีท่านอื่นไหมฮะ
ประธานคะ ท่านประธานคะ
ท่านไหนเอ่ยท่านครับคุณหมอ
ท่านประธานคะขออนุญาตค่ะทันตแพทย์หญิงศรียดาปริมาพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะคะพอดีเมื่อตอนมติอันแรกอะค่ะกดผิดแสดงตนอันแรกนะคะดิฉันแสดงตนเฉพาะของพรรคเพื่อไทยค่ะขอบคุณค่ะ
ก็บันทึกไว้นะครับ มีท่านใดจะเสนอ ท่านอื่นไหมครับ ไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีก็ มีผู้ถูกเสนอชื่อสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี2ท่านนะครับท่านแรกก็คือท่าน อนุทินชาญวีรกูลนะครับ ท่านที่สองก็คือท่าน ชัยเกษมนิติสิรินะครับ2ท่านนะครับ ต่อไปผมก็จะให้ท่านสมาชิกนั้น ได้ใช้สิทธิ์ในการอภิปราย คุณสมบัตินะครับตามที่เราได้หารือกัน นะครับแต่ว่าขอปรึกษาหารือว่าเราจะใช้เวลากันเท่าไหร่เนี่ยนะครับผมขอปรึกษาว่าจะใช้เวลากันเท่าไหร่ พอสมควรนะครับไม่นานเกินไปแล้วก็ให้ สิทธิ์ของท่านสมาชิกได้อภิปรายกันเต็มที่เนี่ยผมคิดว่า ก็สุดแท้แต่ที่ประชุมนะครับเชิญท่านภราดรนะ